ใครกำลังท้อให้ฟังคำสอนของอาจารย์คนนี้ ก่อนอาจารย์จะเริ่มสอนอยู่ๆ แกก็หยิบกระเป๋าสตางค์ควักเงินออกมา เด็กๆก็นั่งงงอาจารย์จะทำอะไรทำไมไม่สอน อาจารย์ถามว่าใครอยากได้แบงค์ยี่สิบดอลลาร์ใบนี้บ้าง เด็กๆต่างพากันยกมือเต็มเลย แน่ละใครจะไม่อยากได้เงินฟรีๆจริงไหมฮะ แต่ก่อนที่อาจารย์จะให้อยู่ๆเขาก็ขย่ำแบงค์นั้นสเละเทะเลย แล้วก็ถามว่ายังมีใครต้องการมันอีกไหม เด็กๆก็ยังคงยกมือเต็มห้องเหมือนเดิม จากนั้นเขาก็เอาแบงค์ที่ขย่ำนั้น ลงไปเหยียบไปเหยียบมาเด็กๆในห้องก็งงเลยอาจารย์ทำอะไรครับเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็ยังคงถามคำถามเดิม มีใครอยากได้มันอีกไหม เด็กๆในห้องก็ยังคงยกมืออยู่ทุกคนเหมือนเดิม อยู่ๆอาจารย์ก็ทำหน้าจริงจังแล้วบอกว่านักเรียนทุกคนอาจารย์จะสอนบทเรียนหนึ่งที่สำคัญให้ฟังต่อจากนี้ ตั้งใจฟังดีๆนะ ไม่ว่าผมจะทำอะไรกับเงินใบนี้ ทุกๆคนก็ยังคงต้องการมันอยู่ดี เพราะว่าเงินนี้มันไม่เคยสูญเสียมูลค่าในความเป็น ยี่สิบ ดอลลาร์ไปเลย แต่ทำไมถ้าเปลี่ยนแบงค์ยี่สิบ ดอลลาร์ใบนี้ให้เป็นชีวิตของเรา ถ้าเราเผลอทำอะไรที่มันผิดพลาด ล้มเหลว หรือว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิต เหมือนโดนขยำ โดนเหยียบ จนทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันช่างไร้ค่าจริงๆ ตัวเรามันก็เหมือนเงินนี่ คุณค่าของเราไม่ได้ลดลงไปเลยแม้แต่นิดเดียว ตัวเราก็ยังคงเป็นเราอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าหันหลังกลับไปมองมัน มันก็เป็นอีกเหตุการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาเท่านั้นเอง จดจำมันเป็นบทเรียน ดังนั้นไม่ว่าชีวิตจะพยายามทุบตีเรามากขนาดไหนก็ตาม หรือใครจะมาเที่ยวชี้หน้าด่าเราว่ามันไม่มีค่าอะไรเลย แต่ในท้ายที่สุดแล้วเราก็รู้ตัวเราเองดีที่สุดว่าเราก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม เหมือนแบงค์ใบนั้น ต่อให้มันจะยับเยินสักแค่ไหน มันก็ยังคงมีคุณค่าในตัวของมันเองอยู่เสมอ ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงความจริงข้อนี้ไปได้ แม้ว่าเงินใบนี้มันจะยับสักแค่ไหน